ทำไมถึงชื่อเจ๊หุ่นยนต์ครับ พี่ครับขอเก้าอี้นั่งสักตัว ว่างไหมพี่ ครับขอบคุณครับพี่ สั่งตรงนี้เหรอ เออ สั่งยังไงอ่ะ ปุ๋ยปุ๋ย มาช่วยจัดรายการหน่อยเร็ว
โอ๊ยจัดรายการอะไร
ไม่กล้าถามแกแกเหมือนแกดูแบบ
แกยุ่งอยู่
เออ
มาจับให้
กี่กี่ปีแล้วแกถามกี่ปีแล้ว
โอ้ยนานนานมากเขาก็จำไม่ได้ไม่รู้ประวัติ
ก็ถามแกแล้วแกไม่ตอบ
ฉายามีแต่ลูกค้าตั้งให้แกนะ
เออ
ปากหม้อเจ๊หุ่นยนต์
เอาน้ำมาโชว์น้ำมาโชว์ เออ
น้ำก็เป็นของยี่ห้อของแก
<laughs> เออปากหม้อ robot
เออ เจ๋ง
เออแล้วถ่ายรูปหน่อย นี่ครับ
ไอ้ป้าขอแกงแก้วด้วยกับตัวค่ะ เต้าขวดแกงแก้วค่ะเต้าขวดแกงแก้ว
สวัสดีครับ เราอยู่ที่ ปากหม้อ เจ้าดังครับที่จังหวัด Ubonratchathani ครับ This is the Vietnamese famous food at Ubonratchathani Ubonratchathani ครับ เวลากินกินยังไงสอนหน่อย เป็นของนั้นมาแล้ว
ก็แบบนี้แหละกับน้ำจิ้ม ราด
แล้วก็เหยาะน้ำจิ้มลงไปเหรอ
จ้ะ อืม
อู้เป็นจะแซ่บเหรอวะ
ซื้อ
เออ ตักใส่ปากใส่ปากเด็
อืม
เออเอา
เอาอย่า
บางเว้ย ฝานี้วะ นี่ครับ มันเป็น คล้ายๆกับ Vietnamese crepe ครับ ด้านในนี่เป็นหมูสับ เป็น minced pork with a fried egg จะอร่อยว่ะ
มา
อร่อย แต่ติดตรงแกเป็น robot อยู่นะ
ช้า
เร่งก็ไม่ได้เดี๋ยวเครื่องรวน
แล้วก็ต้องใช้เตาเดียวนะ ถ้าขยายแบบหลายๆเตาอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้
อืม แป้งมันจะสุกก่อนไม่พอ
มันผิดจังหวะผิดจังหวะ
อืมอืม
ออกหวานหวานเนาะ น่าจะหวานน้ำจิ้ม
ใช่เป็นกับน้ำจิ้ม
จิ้ม
มันออกหวานหวานครับน้ำจิ้มหวานหวาน The sauce is sweet, very good with uh, the crepe.
ไม่ใช่น้ำจิ้มไว้ แล้วอย่างน้ำมันเครื่อง
จากกินแต่ไส้อ่ะ
น้ำมัน robot อ่ะ
แล้วทีนี้พอไส้หมดก็จะกินแป้งเฉยๆมันจะอร่อยปะล่ะมันต้องกิน
แล้วต้องกินไงอ่ะ
มันก็ต้องกินไส้แป้งอ่ะเนี่ยคู่กันไป
เอาบ่
แต่กินแต่ไส้มันไม่เอา พานัดไปกินเล็กนมสดนัดไปกินนม อืม เบียร์มีกี่สิบอ่ะ หกสิบสี่สิบหรอ
สามสอง
อัพแล้วก็ลบ
อืม เห็นชอบถ่ายนึกว่าหกสิบสี่
เขาบอกกินแจ่วฮ้อนเหรอ
แจ่วฮ้อนที่ที่ไหนครับที่
ห้วยวังนอง
เออ หลังสถานีอะไรมีปะ
อ๋อแจ่วฮ้อนข้างทางรถไฟ
เออ
นั่งอยู่บนฟุตบาท
เยอะ
แถวบ้านนะ
อืม
แถวที่ทำมันแซ่บมาหรอ
โตคือ แถวบ้านเลย
อยู่วรินทร์ นั่งริมฟุตบาท
อืมไม่เห็นมันน่ากินตรงไหนมันก็บรรยากาศ
เว้ย สาววาลินที่ตั๋วไปว่ากินน้ำตาไปแล้ว มีเจียวฮอนแสบกิน ดีแล้วสั่งให้อูอันเดียว อิ่มอยู่ดิ
อิ่ม
อิ่มใช่ไหม
อิ่มเหมือนกัน
มันเยอะอยู่ดิ อิ่มตั้งแต่แกทำแล้ว ลุ้นอยู่
เมื่อไหร่จะได้กินข้าว
แต่ลูกค้าก็เต็มใจที่จะมานั่งรอ
เออ
กินจริง
สุดยอด
หมูหมดกันเนี่ยมีแต่แป้ง ไม่กินยังไงอะ ไม่จะอร่อย
ก็กินแต่แป้ง ไม่คนไม่นั่งมองหน้าคุณ
กดดัน
กดดันเจ๊ก็กดดันคุณ
จริง
เอาเนี้ยมองหน้าคุณคุณ เออ
ตลกดีป่ะ
พี่ดีมากเลย เหมือนแกยุ่งแล้วเราไม่กล้าคุยด้วย
เอาหมูยอแท่ง แกเป็นคนเวียดนามปะวะ
เป็น คน ยวนเขาเรียกนะยวน
โอ้เอสซีจีเมืองทองยังมากินเลย
รู้สึกจริงเจอสเต็ปนี้เข้าไปไปไม่เป็นเลย
โรนัลโดก็โรนัลโดเลยล้มต่อหน้าเลย
เมื่อคืนใครชนะเหรอ
แมดริด
เดวิด
เราดูบอลจบใช่ไหมเราก็ไปนอนเลยยังไม่จบ
ไม่จบ
ตีไหนอ่ะโอ้ดึกมาก
ครับ เออกิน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 
กินเหล้าไปสองแก้วเมา
หมูยอ อร่อยดีว่ะ หมูยออร่อย คิดว่าใช้เจ้าไหน หรือว่าเป็นหมูยอ robot
เดี๋ยว เป็นเป็นหนีแรกๆไม่ขายแล้ว ลูกปืน
ตลับ
นะครับปืน
นี่ครับหมูยอ robot ครับ รีบกินเลยเฮ้ย รีบกินไหม เอาแล้ว
เรากินเหมือนแกเหรอ
ไม่เวลาเคี้ยวด้วยเวลาเคี้ยวเวลาเคี้ยวก็ต้อง
เออเรา
แบบ robot ออกอากาศได้ไหมเนี่ยล้อเล่นกันเลย ต้องกินแบบ
ต้องพาไปก๋วยจั๊บยายแถเช้า
นี่เลย
ก็เป็นก๋วยจั๊บนี่แหละเส้นสาร
เป็นแบบนี้ไหมปากหม้อ robot
เส้นสารพัดช่างใช่ก็เป็น นั่งขายอ่ะด้วย
อ่าไอ้น้ำ robot นี่ ลื่นดีจริงๆต้องใส่ใส่น้ำมันเครื่องไง
อันนี้รอเย็น ใส่รอเย็นมาแล้ว
ล้อเล่นนะครับจริงไม่มีอะไรครับ White pork sausage ครับ robot
ถึงว่าแบบอะไรวะ
อะไรนะ
เอาอีกไหม
หมดแล้วเดี๋ยวไปเกงแคนยอนถ้าเอาอีกก็บ่ายสามอ่ะ ขอบคุณครับที่ติดตามครับ Thanks for watching from Ubonratchathani ครับ Vietnamese food Miss Robot ครับถ้าเป็นแบบไหนครับ
อ่ะ